อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย
อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Rust แล้วก็ผมมาเรามาเล่นเกมนี้กันดีกว่าครับผมหลังจากที่ไม่ได้เล่นกันมานานนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวกันนะปกติก็ไม่ได้เล่นอยู่เลยนี่หว่าเนื่องจากว่าเกมนี้มันเถื่อนนะครับผมพอดีผมไปเห็นอัปเดตใหม่ของตัวเกมนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีสถานีใต้น้ำนะครับผมเราสามารถที่จะขับเรือดำน้ำไปสำรวจใต้ทะเลได้นะฮะว้าวก็เลยแบบรู้สึกเฮ้ยน่าสนใจมากมาเดี๋ยวเรามาเริ่มชีวิตนะครับผมเฮ้ยนักผจญภัยใต้ท้องทะเลกันดีกว่าเพิ่มเฮ้ยมาว่าแล้วก็ฟาร์มของกันแบบรัวๆเลยครับผมนี่ อ่าเวลาเราฟาร์มต้นไม้นะครับผมพยายามทุบให้โดนไอ้กากบาทสีแดงตรงนี้นะฮะแต่รู้สึกว่า <laughs> เล่นมานานแล้วนะครับผมไอ้กากบาทสีแดงนี่ยิ่งทุบมันก็ยิ่งต่ำลงต่ำลงสักพักแม่งลงใต้ดินไปเลยนะครับผมอ่าอันนี้เออขึ้นละขึ้นละโอเคดีมากดีมากที่เอ็งไม่ลงใต้ดินโอเคครับผมนี่ฟาร์มไปเรื่อยนะครับผมมันจะได้แบบไม้เป็นบวกเลยนะปุ๊บนี่บวกสิบเห็นไหมปุ๊บโอเคอ่าถ้าตีพลาดจะได้บวกห้าใช่ไหมครับอ่า ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องรีบหาของกินแล้วก็หาที่สร้างบ้านก่อนเลยเอ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรวะเฮ้ยม้าเหรอเฮ้ยมีม้าด้วยเหรอวะเกมนี้ ไม่ได้เล่นนานนะครับผมรู้สึกว่าจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเรื่องของเรื่องนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ยไม่ได้เล่นนานนะครับผมรู้สึกว่าจะมีอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามาโคตรเยอะเลยนะครับผมเกมนี้ <laughs> โอเคเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เป็นเอ้ยมีม้าด้วยว่ะใช่ม้าปะ เออว่ะเป็นคอกม้าครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะใครมาเลี้ยงม้าไว้ตรงนี้วะเนี่ย ไหนเข้าไปดูดิ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมีป้อมปืนด้วยแต่ว่า มันไม่ยิงเรานะครับผม มันไม่ยิงเรา เออปุ๊บไหนลองเข้าไปดูซิ เฮ้ยสวัสดีครับนี่บ้านใครวะโอ้โหมีป้อมปืนแบบมิดชิดมากฮะนี่ก็ได้ว่าป้องกันแบบเต็มที่เลย เอ๊ะเฮ้ยตรงนี้เป็นบ้านคนครับผมมีอะไรให้ฟาร์มหรือเปล่า เอ๊ะสถานที่แบบนี้เหมือนกับจะโอ้ ลักษณะมันก็จะเป็น เอ็น พี ซี ป่ะเนี่ยอ๋อคล้ายๆก็จะเป็น trader หรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามี trader แล้วว่ะ โอ้นี่ไงขายพวกอานม้าแล้วก็ข้าวของต่างๆนะครับผมรู้สึกว่าเงินตราในเกมนี้นะครับผมก็จะใช้ประมาณว่าเป็นเศษเหล็กนะครับผมเอามาแลกนะฮะ อ่านี่มีมี bye bye ด้วยเฮ้ยสวัสดีครับพี่เฮ้ยถ้าเราปล้น เอ็น พี ซี ได้ปะเนี่ย อันนี้อะไรวะ รถพังครับผมเฮ้ย เราสามารถที่จะกดดันรถได้ด้วยนะ แล้วก็เฮ้ยขึ้นได้ด้วย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราสามารถที่จะขับรถได้ เออจริงด้วยว่ะเฮ้ยขับรถได้ด้วยว่ะเฮ้ยอันนี้เป็นรถสิบล้อนะฮะแล้วก็มีที่เก็บของด้วยเฮ้ยเข้าท่าเว้ยโอเคก่อนอื่นออกเดินทางต่อครับผมจำไว้นะครับผมว่าตรงนี้มีที่ขายม้าอยู่โอเคเราต้องออกหาบ้านที่แบบเหมาะสมที่สุดนะฮะการเล่นครั้งนี้นะครับผมจุดมุ่งหมายผมก็คือการสำรวจสถานีใต้ทะเลนะครับผมที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหาบ้านนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆกับทะเลนะ เออปุ๊บตรงนี้เฮ้ยตรงนี้คุ้นๆว่ะ มี เอ็น พี ซี ป่ะ เฮ้ยผมจำได้ว่าตรงนี้เอ้ยนี่คีย์การ์ดอ่าไหนตรงนี้มีกล่องด้วยครับผมอ่านี่เศษ scrap metal นะครับผมอ่าคือในเกมนี้นะครับผมเขาใช้พวกเศษ scrap metal นะครับผมแทนเงินทองนะเอาไว้แบบแลกเปลี่ยนสินค้าได้นะฮะอ่าแล้วก็เพิ่มถ้าจำไม่ผิดนะครับผมไอ้แคมป์ตรงนี้มันน่าจะมี เอ็น พี ซี เฝ้าอยู่หรือเปล่า เออแต่ว่าไม่มีว่ะ สงสัยคนละที่นะครับผม <laughs> น่าจะใช่ครับผม ปกติมันจะมี เอ็น พี ซี ถือปืนแบบเดินไปเดินมาอยู่นี่หว่าปึ๊บไอ้น้ำสีเขียวๆนี่ย่ำไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรกับร่างกายเราหรือเปล่านะอ่ะนี่เก็บมาก่อนเฮ้ยได้ลำกล้องปืนมาว่ะเฮ้ยปืนยังไม่มีใช้เลยอ่า ปั๊บ ไหนดูซิ ชแวบสวัสดีครับ ไม่อุ้ยนี่กล่องยาจัดมาเลยครับผมอ่าโอเค สำรวจให้ทั่วนะครับผม ไม่น่าจะมีอะไรครับผมไปออกเดินทางกันต่อตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ที่เซิร์ฟออนไลน์นะครับผมมีทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะครับผมเนื่องจากว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของ พี วี อี นะครับผมเฮ้ยก็ฟาร์มของได้แบบสบายๆนะฮะอ่าชแวบ นี่ไม่ต้องกลัวปั๊บ อ่ะถ้าเขา พี วี พี ก็เมื่อไหร่ปุ๊บเราก็แอบอยู่ในบ้าน <laughs> เฮ้ยไม่ต้องออกไปไหนอ่ะปุ๊บ ฟาร์มของก่อนอื่นเราต้อง craft ในส่วนของขวานแล้วก็ pickaxe ก่อนนะครับผมเอาไว้ฟาร์มของอ่านี่เวลาทุบก็ให้มันโดนแสงนะครับผมนี่อ่านี่อย่างนี้ปุ๊บมันจะได้เป็นบวกใช่ไหมอ่าเยี่ยมไปเลยนี่แล้วก็มาเก็บต้นไม้ต่อ อ่า ใช่ไหม ไหนเอาอีกแล้ว มันลดลงไปแล้วมันเป็นอะไรวะเนี่ยเกมนี้ <laughs> เนี่ยอย่าสักพักปุ๊บแม่งลงไปอยู่ใต้ดินอ่าก่อนอื่นปุ๊บ craft ขวานมาก่อนเลยครับผมอ่ากด craft แบบรวดเร็วนะฮะระหว่างนี้ก็ทุบไปเรื่อยๆนะฮะปุ๊บ เพราะว่าเรารอขวานอยู่ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมก่อนอื่นต้อง craft ในส่วนของบูปินด้วยนะครับผมนี่บูปินเอาไว้สร้างบ้านจัดมาเนี่ยเห็นปะ มันจะลงไปใต้ดินอยู่แล้วว่ามันอะไรของมันวะดูดิ แล้วมันจะทุบโดนได้ยังไงล่ะเฮ้ย เอออ่ะขวานมาแล้วฮะ อ่ะขวานช่วยด้วย นี่ ดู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  ไอ้บ้าเอ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย มันทุบนั่นไปอยู่ตรงก้อนหินซะแล้ว อ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานั่นแหละนั่นแหละดีมาก เอ้ยจะฟาร์มต้นไม้ทีก็ต้องมายุ่งยากแบบเล็งให้โดนกากบาทไอ้บ้าเอ้ยเออ ว่าแล้วก็ craft ในส่วนของ pickaxe มานะครับผมนี่อ่ามีอะไรที่เราต้องเอาอีกหรือเปล่าเนี่ยดูซิ เอ่อปุ๊บเอาบูปินวางไว้ตรงนี้ครับผมเตรียมพร้อมที่จะสร้างบ้าน อันนี้เก็บเอาไว้ก่อนโอเคแล้วรอ pickaxe นะครับผม อ่ะฟาร์มไปเรื่อย อ่าเฮ้ยนี่เฮ้ยตรงนี้มีบ้านคนอยู่ ไอ้บ้าเอ้ย ผมกะจะมาสร้างบ้านอยู่แถวนี้ซะหน่อยนะนี่อยู่ใกล้โรงงานนะครับผมรู้สึกว่าในโรงงานนี่เดี๋ยวนี้มันจะมี dungeon ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าอยู่ชั้นใต้ดินนะครับผมแล้วก็เข้าไปฟาร์มของกันนะฮะอ่ะนี่จุดมุ่งหมายของเราคือการสำรวจท้องทะเลเพราะฉะนั้นเราจะสร้างบ้านไว้ริมทะเลแบบนี้นะฮะจะได้แบบมีที่จอดเรือจอดพวกเรือดำน้ำนะฮะเฮ้ยความฝันอันสูงสุดครับผมคือเรือดำน้ำ อ่ะเล็งเล็งครับผมเล็งนี่ตรงนี้เลย อ่าปุ๊บ ที่จริงผมอยากได้แบบบริเวณที่เป็นชายหาดมากกว่านะแต่ว่าเราก็สร้างไปก่อนครับผมแล้วก็เอาไว้อยู่แล้วไว้เก็บของนะฮะเวลาเจอที่ใหม่ๆที่แบบเหมาะสมกว่านี้ค่อยสร้างบ้านใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรอ่าเวลาก็จัดไปอ่ามันต้องมีประตูก่อนนะครับผมบ้านของเราแบบนี้อ่าเอาบล็อกเดียวดีไหมเอาแค่พอซุกหัวนอน <laughs> เออไม่ไหวว่าผมว่ามันจะไม่พอใส่ของนะฮะ อ่างั้นเราปุ๊บอ่ะเอาเป็นแบบ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วกัน โอเคครับผมเป็นบ้านชั่วคราวนะครับผมอ่าบ้านหลังนี้ผมก็จะยังไม่ได้อัปเกรดอะไรมากมายแล้วกันทำเป็นบ้านไม้แบบโง่ๆไปก่อน อ่าจะแวบนี่ฮะแต่ว่าไอ้บ้านไม้โง่ๆนี่อาจจะโดนพังได้ง่ายนะฮะถ้าหากว่าเขาเปิด พี วี พี เมื่อไหร่นะครับผมอ่านี่ก็ทำเป็นประตูทางออกแบบนี้ไม่เป็นไรอ่ะปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นที่กั้นกันตก บ้านริมชายหาดของเรา อ่าแล้วก็ทำเป็นประตูนะครับผมนี่อ่ะปิดเอาไว้ก่อน ใส่ประตู อ่าปึ๊บ นั่นแหละครับอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมใส่กรด้วยนะครับผม <laughs> นี่คือกรนะฮะอ่าติดเข้าไป อ่าจะได้ทำการล็อกประตูบ้านนะครับผมคนอื่นจะได้เข้าไม่ได้นะฮะ อ่าโชว์ขึ้นเป็นสีแดงวะโอเคสีแดงนี่คือล็อกนะครับผมถ้าสีเขียวคือเปิดนะฮะ อ่าแล้วก็ทำการวางกำแพงบ้าน แบบนี้ อ่าเดี๋ยวค่อยอัปเกรดที่หลังนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมผมจะไม่อัปเกรดบ้านหลังนี้แบบจนมากเกินไปนะเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่นี่แบบถาวรนะฮะเราอาจจะไปเจอสถานที่ที่แบบน่าอยู่กว่านี้นะฮะอันนี้ผมสร้างเพื่อที่จะเก็บของแล้วก็ไว้ซุกหัวนอนให้ผ่านพ้นคืนวันนี้ไปเท่านั้นนะครับผมอ่าอันนี้ตรงนี้มีอีกอ่าตรงนี้ทำเป็นหน้าต่างดีกว่า เออทำเป็นหน้าต่างครับผมปึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมขอวางตรงนี้ก่อนชาแวบ อ่าชาแวบเอ้ยต้องมีประตูด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมจะลืมวางตู้กันบ้านด้วยนะครับผมนี่ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่ใช้สำหรับในการบำรุงรักษาบ้านของเรานะครับผมแล้วก็กันบ้านนะฮะ อ่าแล้วก็วางเลย ชาแวบ แล้วก็เอาไม้นะครับผมบางส่วนใส่เข้าไปนะครับผมอ่าเวลาเราไม่อยู่บ้านนะครับผมก็จะทำการแบบบำรุงรักษาบ้านให้กับเรานะฮะก็คือถ้าหากว่าไม้ในตู้นี้หมดเมื่อไหร่ก็คือบ้านมันจะพังโดยอัตโนมัตินะครับผมเวลามีคนมาบุกบ้านเรานะครับผมเขาก็จะมาจ้องทำลายตู้ของเราเนี่ยแหละครับผมถ้าตู้พังเมื่อไหร่ก็คือบ้านพังนะครับผมบ้านถูกยึดเป็นของคนอื่นเลยว่าแล้วก็ใส่ประตูหลังบ้านก่อนนี่ตรงนี้ ใส่ประตูเข้าไป ติดกุญแจล็อกบ้านด้วยนะฮะ อ่าใส่กุญแจ โชว์ขึ้นสีแดงไหมโอเคสีแดงครับผมที่จริงเราสามารถที่จะตั้งรหัสได้นะครับผมสำหรับไอ้กุญแจตรงนี้นะฮะครับกองไฟมาก่อนโอเคครับผมรอกองไฟแป๊บหนึ่ง เริ่มจะมืดแล้วฮะโอ้โหหิวว่ะเริ่มจะไม่มีอะไรกินแล้วตอนนี้ อ่ะ ปึ๊บแล้วก็เอากองไฟกองไฟนี่วางไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยมองไม่เห็นแล้วครับผมตอนนี้ เอาวางไว้ตรงมุมแล้วกัน เฮ้ย มีคนมีคนเห็นไหมครับผม เดี๋ยวก่อน ปึ๊บบางกองไฟก่อนชวบ เราเอาไม้ใส่เข้าไปครับผมอ๋อเขามีไม้อยู่ห้าสิบนี่หว่า อ่า ใส่เพิ่มได้ไหมใส่ได้นะฮะอ่ากดออนเห็นคนปะครับผมเฮ้ย อันนั้นใช่ไหมที่เรือดำน้ำอะครับผมเอ้ยเป็นเรือดำน้ำแน่ๆเลย ที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่ เฮ้ยมีเรือใหญ่มาวะ เฮ้ยบนเรือใหญ่ก็มีคนนะสังเกตเห็นปะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปดูนะครับผมตอนนี้สร้างบ้านให้เสร็จก่อนอ่าทำการสร้างหลังคาบ้านนะฮะ เอาแบบไหนดี แบบนี้ดีกว่าอ่าจะได้ประหยัดประหยัดนะฮะ นี่ โอเคชวับ ปั๊บ นี่เรียบร้อย แล้วก็วางกล่องเก็บของอ่าต้องสร้างของใช้ขั้นพื้นฐานก่อนนะครับผมอันดับแรกเอาของที่ไม่จำเป็นใส่เข้าไปก่อนอ่าใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ปึ๊บแล้วก็นี่อุดช่องตรงนี้นะฮะชวบ อ่าเรียกได้ว่า <laughs> สร้างกันด้วยความรวดเร็วนะครับผม อ่าตรงนี้ก็ต้องทำหน้าต่างนะเนี่ยเออมันเป็นโบโบก็ผมไม่ได้นะเดี๋ยวคนมันแอบเข้ามานะครับผม ปึ๊บอ่าติดเรียบร้อยนี่เสร็จแล้วครับผมบ้านของเราโอ้เยี่ยมไปเลยอย่างน้อยคืนนี้เราก็มีที่ซุกหัวนอนนะครับผมเฮ้ย โอเคครับผมตื่นเช้ามาก็เฮ้ยมีคนวิ่งอยู่เห็นปะ อ่าคือช่วงนี้เขาไม่สนใจใครหรอกครับผมเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของ พี วี อี นะฮะ อ่า มา ปึ๊บ นี่เก็บไอ้พวกถังพวกนี้นะครับผมมันจะมีพวกเศษเหล็กพวก scrap metal นะฮะ ถ้าเป็นถังสีแดงมันจะได้เป็นพวกน้ำมันนะครับผมอ่านี่อ่าเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนแล้วก็บางทีอาจจะได้แบบพวก item อะไรแปลกๆเอาไว้ตกแต่งบ้านด้วยนะตามถังพวกนี้เออแล้วถังสีน้ำเงินเก็บได้ป่าวะอันนี้เก็บได้นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกี้ได้อะไรมา เหมือนกับว่าจะได้ชั้นวางของมาว่ะนี่โอ้โหเฮ้ยดีเหมือนกันว่าไว้ตกแต่งบ้านนะเนี่ย อ่ะ ปึ๊บโอเคเก็บมาให้หมดครับผมเศษเหล็ก อ่าถังน้ำเงิน นี่เก็บมา ปึ๊บเก็บได้หรือเปล่าโอเคครับผมนี่ถังแดงถังแดงนี่จะมีพวกน้ำมันนะครับผมเอาไว้ใส่พวกเรือได้ อ่ะ เอ๊ะหมดยังโอเคครับผมไป อ่าในป่าก็เฮ้ยตรงนี้มีก้อนเหล็กอยู่ฮะแต่ว่าตรงนี้เรายังไม่มีเตาเลยนะครับผมเราต้องสร้างเตาหลอมเหล็กกันนะอ่าอันนี้ทิ้งไป มันพังแล้วก็ทิ้งไปครับผมแล้วก็ craft ใหม่นะฮะ อ่าที่จริงเราสามารถที่จะ repair ของได้นะไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้พวกขวานพวก pickaxe เนี่ยมันจะต้องใช้โต๊ะ repair เว้ยซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ craft โต๊ะ repair ไง <laughs> ก็เลยต้องใช้การ craft ใหม่นะฮะอ่ะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไม้แบบเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยผมว่า เราลองเข้าไปในโรงงานดีป่ะเฮ้ยไหนๆก็มาแล้วก็ผมไหนๆบ้านก็อยู่ใกล้โรงงานนะสำรวจโรงงานสักหน่อยดีกว่า อ่าผมจะหาไอ้ตรงที่เป็น dungeon นะครับผมมันจะเป็นแบบห้องใต้ดินครับผมอยู่ใต้โรงงานนะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นอ๋อเป็นออฟฟิศธรรมดาอันนี้เราต้องเอาของมาซ่อมนะเนี่ยตรงเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะเฮ้ยนี่ไง ตรงนี้แหละครับ ใช่ไหมเออน่าจะใช่ครับผมป่าป่าป่าเดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อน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 ถังแดงถังแดงนี่พลาดไม่ได้ครับผมอ่าปุ๊บมันจะมีน้ำมันอยู่โอเค ลงไปสำรวจกันดีกว่าอาวงอาวุธอะไรก็ยังไม่มีหรอกครับผมแต่ว่าเฮ้ยคนมันเปรี้ยวอะครับผมกลัวที่ไหนล่ะ อ่าตรงนี้มีลิฟต์ให้ใช้ด้วยนะ อ่าแต่ว่าเราไม่ใช้เราจะลองเดินดูว่ามันจะลึกแค่ไหนฮะ <laughs> โอเคปึ๊บปึ๊บเผื่อว่าระหว่างทางมันจะมีแบบของให้เราฟาร์มนะฮะ เฮ้ยให้ตายเถอะถามว่าลึกแค่ไหนบอกเลยว่าลึกมากครับผม <laughs> เฮ้ยรู้อย่างนี้ใช้ลิฟต์ดีกว่า โคตรจะลึก ถึงยังเนี่ยเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอเค ถึงแล้วใช่ไหมถึงแล้ว อ่ะค่อยๆเดินลงไปครับผม เป็นไงล่ะ ไอ้นี่คือการลงมาครั้งแรกของผมนะครับผมคือก่อนหน้านี้ผมก็ <laughs> ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะครับผมแล้วก็มีการอัปดงอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาโคตรเยอะเลย อ่าสมัยตอนที่ผมเล่นนะครับผมรู้สึกว่ามันจะไม่มีนะฮะไอ้ทางใต้ดินแบบเนี้ย อ่าปึ๊บ ไหนดูซิ แล้วต้องไปตรงไหนวะเนี่ยอย่าบอกว่าเป็นทางวงกตซับซ้อน ไม่นะ อ่า ขวาเอาขวาหรือซ้ายดี ตรงนี้เหรอ อืมตรงนี้มีลิฟต์ลงไป ไม่ไปดีกว่าโอเคไปอีกทาง ไปทางนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็มีลิฟต์ลงไป ต้องลงไปอีกเหรอวะ นี่ยังลึกไม่พอหรือวะนี่นี่ผมลงมาก็ลึกพอแล้วนะ นี่ยังลึกได้อีกเหรอ อ่ะปุ๊บ โอ้ยตายห่าละ อ่ะ อ๋อไม่ลึกมากอันนี้ไม่ลึกมากครับผม อ่าโอเคน่าจะสุดครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องจะเอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน มีคนครับผมเหมือนเป็น น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ครับผมน่าจะเป็นบอทนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาทำอะไรกันนะอ้าวมันหายไปไหนแล้วเป็นสถานีรถไฟใต้ดินเว้ย เฮ้ยแล้วไอ้สถานีรถไฟใต้ดินนี่เราเดินไปตามรางได้ปะ มันจะไปบรรจบกับตรงไหนอะ เดี๋ยวก่อนลองสำรวจนะครับผม มองซ้ายมองขวา ปึ๊บ เอาชิบหายแล้วเฮ้ยชิบหายขึ้นไม่ได้ สวยแล้วอ๋อได้ได้ได้อุ้ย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 หล่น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 ชิบหาย เฮ้ยจะกดปืนแต่ไปกดช่องเก็บของชิบหายแล้วตกใจ ไหนวะ อุ้ยอุ้ย ทำไมเหี้ยมโหดจัง อ่ามาเด้มาเด้ถ้าตัวตัวไม่เคยโอ้ย ตัวตัวไม่เคยกลัว วัดระยะก่อนวัดระยะก่อน โดนไหม โผล่มาดิโผล่มาดิอยู่ไหน เนี่ยอัตโนไม้ก็โง่เนี่ยยิงยิงแม่งเลย อุ้ย มาเด้ อุ้ยโดนโดนยิงแค่แบนดงแบนเดดก็ไม่ได้มาโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วยิงแม่นไม่ใช่เล่นนี่เอาเด้ เอาเด้โดนเหมือนกันนะโดนเหมือนกันนะ ไปไหนไปไหนโอเคโดนเหมือนกันนะ อ่ามาเด้มาเด้ อึ๊บโดนโดนตายไหม อุ้ยอุ้ยยังยังไม่ตายยังไม่ตาย เฮ้ยมันขึ้นมาว่ะมันเอาว่ะ โอ้ยเอาดิเอาดิเราก็โดนมันก็โดน ตัวตัวไม่มีกลัวอยู่แล้วตัวตัวไม่มีกลัวอยู่แล้วผมว่ามันน่าจะล้มแล้วว่ะ น่าจะล้มแล้วครับผมโอเค ไหนดูซิเผื่อว่าเราจะได้ปืนว่ะไม่รู้ได้ปืนแล้วเปล่าวะ อ่าปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงอุ้ย โอ้ยไอ้ขี้โกงยิงด้านหลังโผล่มายังไงวะเนี่ยเฮ้ยฉันยังไม่ตายช่วยซ้ำฉันทีโอ้โหมันซ้ำมันซ้ำ เฮ้ยใครก็ได้ช่วยผมด้วยเฮ้ยใครจะมาช่วยแก เฮ้ย โอ้ยโอ้ยมันซ้ำอ่ะมันซ้ำจนเราตายอะแค่ เดี๋ยวต้องลงกลับไปเอาของครับผมรู้สึกว่า <laughs> ของในตัวเราจะ drop หมดเลยฮะตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะบ้านนี้เขาดักปลาไว้นี่หว่า <laughs> ขอปลากินเถอะ โอเคเขาน่าเกลียดเลยเฮ้ยเพื่อนบ้านกันครับผมช่วยๆกันหน่อยอ่านั่นแหละ คือตอนนี้ไม่มีของกินนะ <laughs> เรื่องของเรื่องมีอะไรก็ต้องกินไว้ก่อนนะครับผมเพื่อเอาชีวิตรอดนะฮะ อ่ะว่าแล้วก็วางเตียงก่อนครับผมเมื่อกี้อยากจะบอกว่าลืมวางเตียงครับผม เนี่ยมีคนมาจอดเรือดำน้ำไปข้างบ้านผมเว้ยอ้าว เฮ้ย เจ้าของอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยมีคนอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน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 ไอ้เราก็อยากรู้อยากเห็นนะครับผม เฮ้ย มีคนอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย แล้วทำไมเอาเรือดำน้ำมาจอดไว้แบบนี้วะหรือจะเป็นของคนข้างบ้านเราวะเออ อ่ะว่ายน้ำไปดูว่ายน้ำไปดูครับผมอยากรู้อ่ะ มันหน้าตาเป็นยังไงครับผม เฮ้ยเค โอ้มันอย่างเท่เลยอะเรือดำน้ำนี่แหละครับผมสิ่งที่เราใฝ่ฝัน เฮ้ยมีคนอยู่ปะวะ เอ๊ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไม่น่าจะมีคนอยู่เฮ้ยเข้าได้ไม่มีคนอยู่อ้าวชิบหายแล้ว สตาร์ทเครื่องติดด้วย <laughs> เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนขอยืมไปขับเล่นแป๊บหนึ่งขอยืมไปขับเล่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอามาคืน เฮ้ยว่าแล้วก็ได้ทดสอบเรือดำน้ำเลยครับผมวันแรกโอ้ยอ่ะมา บุ๊บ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 ตายหาแล้วขโมยเรือคนอื่นมาขับเล่นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยนิสัยไม่ดีนะเนี่ย อ่ะปึ๊บแล้วกดดำน้ำยังไงอ่ะ กดดำน้ำอ๋อ กดชิปครับผมกดชิป อ่า กดชิปลงปึ๊บ อ่ะโอเคครับผม โหแล้วแบบมุมมองมันแบบมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะคือถ้าเราขับเรือดำน้ำนะครับผมเราจะมองไม่เห็นมุมมองอื่นเลยวะเห็นแต่มุมมองในกระจกแบบเนี้ย รู้มันเปลี่ยนได้แต่ว่าเราเปลี่ยนไม่เป็น อ่า โอเคครับผมกดดำลงไปเรื่อยๆนะฮะเห็นไหมเห็นปะการังป่ะทุกคน เฮ้ยวันนี้จะพาทุกคนชมปะการังกันนะ ตอนนี้ผมกำลังดำลงไปเรื่อยๆนะสามารถที่จะกดปิดไฟได้นะครับโดยการกด F นะฮะ อ่าทำอะไรได้อีกตอนนี้ ปึ๊บลงไปลงไปเรื่อยๆดำลงไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับผมตอนนี้คือเดาไม่ออกจริงๆฮะ ในเรดาร์ก็ไม่ปรากฏอะไรเลยนะครับผม อ่า ถึงพื้นน้ำแล้วครับผม และแบบนี้ผมจะหาสถานีใต้ทะเลได้ยังไงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ห้ามกด space นะครับผมกด space คือการกระโดดออกจากเรือดำน้ำนะ อ่ะปึ๊บ โอเค สำรวจท้องทะเลฮะ โอ้โหผมว่ามันมันไปไกลเกินไปปะเนี่ย เอ่อตรงนี้ไม่มีสาหร่ายไปว่าน่าจะออกนอก map ครับผมให้เดานะฮะ เฮ้ย กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านด่วนกลับบ้านด่วนเรื่องของเรื่องนี้บ้านเราอยู่ตรงไหนนะครับผมเปิดแผนที่ก็ไม่ได้ฮะ <laughs> เออในจอเรดาร์ก็ไม่ปรากฏอะไรเลย ต้องเดาเอาเหรอ อ่ะปึ๊บ โอ้โหเห็นแต่ปลาเล็กปลาน้อยอุ๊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 ยชิบหายเอ้ยหยุดก่อนเรือ ว่ายกับเรือด่วนว่ายกับเรือด่วนเฮ้ยมันใกล้จะถึงพื้นแล้วนะเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บเออตายก่อนเอา <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วเรือเขาละโอ้โหจอดอยู่ตรงนู้นเลยโอเคครับผมมาเกิดบ้านก่อนเนี่ยเรือจอดอยู่ตรงนี้ครับผม ตายห่าแล้ว เอาเรือเขามาขับเล่นแล้วก็ ไปจมอยู่ใต้น้ำ เฮ้ยเจ้าของเขาตามเราเมื่อในป่านนี้จึ๊กทำเป็นรอยหน้ารอยตา <laughs> ผมไม่รู้เรื่องครับผมผมไม่รู้เรื่อง ช่วงนี้ใครถามอะไรบอกไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยให้ตายเถอะ ไปครับผม อ่ะปุ๊บ อย่าลงไปเก็บของของตัวเองกันนะครับผมที่ drop อยู่ด้านล่างนะฮะป่านนี้ไม่รู้หายแล้วหรือยังนะครับผมมัวแต่ไปขับเรือเฮ้ยก็คนไม่เคยขับเรือดำน้ำนี่วะอ่าปั๊บนี่อ่ะคราวนี้เราจะใช้บริการสาธารณะนะครับผมเฮ้ยผมจะไม่เดินลงไปอีกแล้วครับผมโคตรจะลึกเลย อ่ะ อ่ะโยนทิ้งให้หมดเอาไปแต่คบไฟนะฮะวันนี้ผมไปตัวเปล่า อ่าต้องรอก่อนใช่ไหม ต้องรอก่อนนะครับผม หมายอย่างอ่านี่ลิฟต์มาแล้ว แล้วก็กดลง อ่าไม่เห็นลงอ่ะ อ๋อต้องกดปุ่มแดงครับผมอ่ะปุ่มแดงไปฮะ นี่ลิฟต์ลงแล้วโอ้โห ลุงนี้ใช้ลิฟต์ตั้งนาน ดูเด็มันลึกนะเนี่ย ตั้งหลายชั้นนะครับผม อ่ะถึงยังถึงยัง ยังยังไม่ถึงอีก ปึ๊บโอเค โอเคครับผมค่อยๆเปิดนะ มองซ้ายมองขวาก่อน ทางโป่งทางโป่ง อ่าปึ๊บสวัสดีครับอุ้ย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  ด้านขวามีคนด้านขวามีคนครับผมระวังระวัง เอาไงดีวะ ปึ๊บ เฮ้ยไปแล้ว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  โอเคนี่มีศพนอนอยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเก็บศพไอ้นี่ก่อน ปึ๊บ อ่านี่นี่นี่ปึ๊บโอ้โหแมงวันตอมหึงโอ้โหอะไรวะเนี่ยแต่งตัวดีซะเปล่าไม่ drop อะไรเลยครับผม drop แต่เสื้อยืด <laughs> มีเสื้อกล้ามตัวเดียวแล้วก็ bandage โอ้ ของกระจอกมาก อุ้ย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  โอเค ด้านขวาเห็นด้านขวาเห็นโหแล้วของแบบกระจอกมากครับผมไอ้เรานึกว่าจะมีปงมีปืนนะฮะเสียเวลามาต่อสู้กับมันจริงๆครับผมแต่ว่าในตัวสถานีผมคิดว่ามันน่าจะมีของดีนั่นแหละไม่งั้นเขาจะให้ลงมาทำไมใช่ไหม แต่พวกกับ เอ็น พี ซี เนี่ยไม่ค่อย drop อะไรแบบเจ๋งๆเลยฮะ อันนี้กระเป๋ากระเป๋า อ่าเก็บกระเป๋าก่อน ปึ๊บก็เก็บของนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมว่าผมมาตายอยู่แถวนี้นี่หว่าแล้วของของใครมันมา drop เต็มแล้วนะเนี่ยผมตายตรงนี้ไม่ใช่เหรออุ้ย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  หมอบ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  เนี่ยแปลว่ามีคนลงมาเก็บของผมแล้วก็ตายเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วประตูนี้เปิดไม่ได้อุ้ยอุ้ยโอ้ย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไม่มีอาวุธด้วย น่าจะมีคนลงมาเก็บของผมเลยแล้วก็โดน เอ็น พี ซี ยิงตาย เออ ไปยัง น่าจะไปแล้วน่าจะไปแล้วครับผม เคโคตรเสี่ยงอ่ะโคตรเสี่ยงอ่ะ คือต้องทำตัวให้พร้อมนะครับผมถ้าจะลงมาตรงนี้นะฮะ อ่ะ ปึ๊บเก็บก่อนเอาแต่ของสำคัญไม่ใช่หรอกผมเสียดายน้ำมัน <laughs> เออคือจะไปคราฟเตาหลอมไงเรื่องของเรื่องอ่านี่ชั้นวางของครับผมเก็บมาให้หมด อ่ะ มองซ้ายมองขวาไม่มีนะ อันนี้ อันนี้เสื้อยืดอ่ะเก็บมาเอาไม่หมดอ่ะ อ่ะ เพ่นสิครับผมรออะไรอยู่ได้ของแล้วก็เพ่นสิครับผม <laughs> เออจะได้กลับไปคราฟเตาหลอมที่บ้านนะฮะ อ่ะไปไปไป ปึ๊บ อ่ากดลิฟต์มั่งเลยเอ้ยไม่ใช่เด ต้องขึ้นใช่ไหมอ่าต้องกดขึ้นปึ๊บนั่นแหละครับ โอเคนี่ได้เตาหลอมแล้วครับผม บ้านเรามีเตาหลอมชีวิตแล้วก็สบายแล้วครับผมอ่าเพราะว่ามันสำคัญมากนี่แล้วก็ เอาหาเหล็กใส่เข้าไปนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีเหล็กเลยเหรอเดี๋ยวก่อนเหล็กน่าจะอยู่ในตู้มั้งผมว่า โอเค เห็นของแบบนี้นะครับผมของกากในบ้านผมนะแต่ว่าถือว่าเป็นของเริ่มต้นที่สำคัญมากๆนะฮะในการแบบเริ่มต้นชีวิตนะฮะเฮ้ยเพราะฉะนั้น อย่าดูถูกของเล็กๆน้อยๆแบบนี้อ่ะ นี่ปลาย่างใช่ไหม อ่าปุ๊บก่อนอื่นเราจะเอาเหล็กมาหลอมก่อน ใช่ไหมแล้วก็ ฐานนี่หลอมได้ไหมไม่ได้ครับผม โอเค ฐานนี่น่าจะไว้ทำเป็นดินปืนอย่างเดียวครับผมว่านะถ้าจำไม่ผิด อ่าแล้วก็ เอาไม้มา อ่ะใส่เตา ปุ๊บ อ่าหลอมทิ้งไว้เลยนี่แหละครับ นี่พอหลอมมานะครับผมแล้วมันก็จะได้เป็นเศษเหล็กแบบนี้นะฮะเห็นปะนี่เอามาแล้วนี่แหละครับผมใช้สำหรับในการคราฟพวกของที่เป็นโลหะต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกอ่ากุญแจบ้านแบบใส่รหัสนะครับผมหรือไม่ก็พวกอาวุธต่างๆนะฮะอันนี้ชั้นวางของที่ผมเก็บได้จากในถังนะครับผมอ่า ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนว่าบ้านเราเริ่มเล็กแล้ววะเฮ้ย <laughs> ผมว่าบ้านเราเริ่มเล็กแล้วว่ะ เออเอาวางตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ครับนั่นแหละครับผม นี่เอาไว้วางพวกกล่องต่างๆนะฮะ ปึ๊บแล้วก็คราฟกล่องมาวางไว้บนชั้นแบบนี้เออจะได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ อ่ะนี่ประมาณนี้เฮ้ยแล้วกล่องมันมีลวดลายด้วยนะเนี่ยผมเพิ่งสังเกต เออปึ๊บอ่ะใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน เฮ้ยนี่ถ้าสังเกตเห็นปะ มันมีไฟอยู่ใต้น้ำอ่ะอ๋อนี่ไงเรือดำน้ำมันจอดอยู่ตรงนี้นี่เองมันไม่ได้ไกลบ้านเราเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปกู้เรือดำน้ำให้เขาก่อนนะครับผม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ได้ตั้งใจนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราขับเรือดำน้ำนะครับผมแล้วก็มาจอดไว้ที่เดิมนะครับผม <laughs> เฮ้ยคืนเจ้าของก่อนแค่เป็นคนดีนะเนี่ยเรา อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุตส่าห์เฮ้ยยืมเรือดำน้ำเขามาออกคลิปนะครับผมก็ต้องรักษาของเขาหน่อยนะครับผม <laughs> โอเค อ่าชแวบ เอาไปไหนอ่ะ เอ้าไฟหาย เอ้า ไปไหนแล้ววะ เรือดำน้ำหายเฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยเราก็จะตายนะเนี่ย เลือดลดครับผม อ๋อนี่เจอแล้ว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 อ๋อเวลาเราว่ายน้ำเข้าใกล้เว้ยเหมือนก็มันจะลอยน้ำขึ้นมาว่ะ อ่ะโอเค ปึ๊บ นี่ไงมันลอยขึ้นมาเองเห็นไหม เอ้ยอย่าบอกว่ามีคนขับอยู่นะ มีคนปะวะ มันน่าจะลอยขึ้นมาเองนะฮะ เฮ้ยน่าจะมีคนหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันลอยขึ้นมาเองเหรอ อ่าปุ๊บ ยังไงวะเนี่ย เอ้ามันก็ไม่มีคนนี่หว่า เอ้ยโอเคครับผมเดี๋ยวเราเอาไปจอดที่เดิมนะครับผมเอาไปคืนเจ้าของก่อน เฮ้ย อ่า ก็ผมจะไปจอดที่เดิมนะครับผมถ้าหากว่าเจ้าของไม่มาเอาภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับผมมันก็จะกลายเป็นของผมทันทีนะฮะยึดยึดยึด <laughs> โอเค อ่ะ ไปปึ๊บ เอาไปจอดเอาไปจอดไว้เขาอุตส่าห์ทำมานะครับผมโอ้โหมันเสียเวลาเสียแรงนะฮะ อ่านี่เป็นคนดีด้วยเป็นไงล่ะเฮ้ย เฮ้ยหมูปงหมูป่าหายไปไหนหมดวะเนี่ย ต้องหาอะไรกินหน่อยแล้วครับผมโอ้โหรู้สึกว่าเกมนี้ <laughs> หาของกินยากเหลือเกินเออ แล้วเวลายิงสัตว์สัตว์มันก็หนีตลอดเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมได้ยินอะไรแว่วๆวะ เฮ้ยหาที่หลบก่อน ชิบหายแล้วแล้วมาอยู่ในที่โล่งด้วยนะ เฮ้ย เสียงเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์อุ้ยมาแล้วมาแล้วมันเห็นแล้วปะวะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนอุ้ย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 ทำท่าเหมือนเห็น ทำท่าเหมือนเห็น ไม่นะ ไม่เห็นนะ เฮ้ยมันมันบินอ้อมโอ้โห เฮ้ยทำไมมึงใจร้ายกันขนาดนี้ เอ้ยผมแค่จะมาล่าสัตว์หาของกิน อุ้ยอุ้ยโอ้โหมัน เอาเรื่องว่ะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันมีไฟวะลุกโชติช่วงชัชวาล มันเกิดอะไรขึ้นวะ อย่าบอกนะว่าที่มันยิงลงมานี่แบบไฟลุกขนาดนี้เลยเหรออ่ะเก็บของก่อน ต้องระวังเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับผมเกมนี้นะฮะมันจะบินลาดตระเวนแล้วก็คอยยิงคนนะครับผมเฮ้ยผู้คนใจร้าย อ่าปึ๊บ มาเก็บแม่ อ่าปึ๊บ นี่เอาธนูมาด้วย ไปไปล่าสัตว์กันต่อดีกว่าครับผมต้องไปหาของกินอ่ะไม่งั้นเราตายแน่ฮะ อ่าเฮลิคอปเตอร์ก็เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความหิวได้เว้ย เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งตัว อีเนี่ยมันชอบหนีอะฮะ อ้าวตามไปตามไปตามไป ยิงแล้วก็หนียิงแล้วก็หนี ถ้าเป็นเกมอื่นแล้วก็ไอ้พวกสัตว์พวกนี้ก็ผมยิงเสร็จปุ๊บมันจะชาร์จเราทันทีนะแน่ โอ้ย ไปตามครับผมตาม มา อุ้ยไม่โดน อ่ะเดี๋ยวก่อนต้องเอาให้โดนหัวเอาแบบจังๆมาวันนี้ โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว วันนี้ต้องมีเนื้อกิน อ่ะโอเคเรียบร้อยครับผม ทำการชำแหละเลย เก็บลูกธนูมาก่อน ปึ๊บ เฮ้ยไม่อดตายแล้วครับผมวันนี้มีเนื้อกินแล้วอ่ะปึ๊บ เฮ้ยเหมือนก็จะเจอ เอ็น พี ซี ว่ะ นี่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 ไอ้นี่มีปืนไอ้นี่มีปืนว่ะเฮ้ยไหนลองดูดิ เผื่อว่าจะ drop ของดีๆนะฮะ เฮ้ยอยู่เฉยๆได้อยู่เฉยๆ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนสูงไปสูงไป ไม่โดน อ่า โอเค มันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวละ เฮ้ยแอบเหรอ อีโดนแล้วครับผมขออีกที เอ้ยมันหลบมันหลบมันหลบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอือ อ่าโดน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  อ่าโดนหลายดอกอยู่เหมือนกันนะ ไปไหนละไปไหนละ หายหาย เฮ้ย โอเคอ้อมหน่อยอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย นี่ไงล่ะแอบอยู่ข้างเสาไฟฟ้าละ ดอกนี้เรียบร้อยครับผม ไหนดูสิ ดอกอะไรบ้าง อ่าสำรวจก่อน อะไรอ่ะเอ้ยอ่ะ ปึ๊บ เอาลูกธนูขึ้นมาอ่าเก็บลูกธนูคืนนะฮะ เอ่อคิดว่าเจ้าของเรือน่าจะเอาเรือไปแล้วนะครับผมนี่ไงไม่เจอแล้วโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย